โอเคเคลียร์สนามหมอสนามเตรียมพร้อม โอ้โห คุณหมอบอกว่าเปิดคลินิกได้แล้ว ได้ทีได้แทงได้พวกเขาโอ้โห หลอกลากไปทีนึง มาลากมาบนลากมาบนไม่มีคนได้การ อย่าไปที่กรรมการ ได้นับแล้วได้นับแล้ว โอเค เด็ดดวง ทางจะสกัดเกมการโยธาครับ เป็นฝ่ายตีขึ้นมาไป โอ้โห โอ้ นี่มันหนักมันแรงจริงๆ